สำหรับสาวกบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์ แอดแล้วนะครับ เพียงแค่ค้นหาใน ไลน์ พิมพ์ แอท เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี แอท ขวัญ เอฟ ซี บี หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเรียลไทม์และก็ใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับ ผมมีกลุ่ม Exclusive ให้ทีเด็ด ฟันธงสกอร์ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจทุกวันสอบถามทางแอดมินถึงกฎกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคนใน channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับติดตามเรื่องราวของสโมสรที่น่าสนใจในวันนี้นะครับรวบรวมเอามาฝากกันก็หลักๆเนี่ยมีเมื่อวานครับก็ฟิลิเป้คูตินโญ่กลับมาแล้วนะครับลงเล่นเกมอุ่นเครื่องแบบปิดสนามนะก็คือไม่มีถ่ายทอดสดให้ดูแต่ว่าใน YouTube ของบาร์ซ่าเนี่ยก็ตัดเอาไฮไลท์เอามาให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันนะเพราะว่าในเกมสุดสัปดาห์นี้อย่างที่เราทราบกันครับนัดเจอเซบีย่าเนี่ยโดนเลื่อนการแข่งขันออกไปแล้วนัดหน้าจะต้องเจอกับบาเยิร์นมิวนิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกดังนั้นจะต้องมีแมตช์ฟิตเนสให้นักเตะคนที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาเนี่ยได้ลงสนามเพื่อเคาะสนิมเมื่อวานคูตี้ลงเล่นด้วยแถมยิงประตูได้นะครับสื่อนะบอกว่าไปเกาะติดอยู่ขอบสนามเนี่ยได้เห็นว่าคูตินโญ่มีฟอร์มที่ค่อนข้างโดดเด่นกว่าคนอื่นๆอยู่พอสมควรเลยนะก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆใครที่ติดตามดูผลงานของคูตี้มาตลอดนะครับเดี๋ยววันนี้มีมาฝากกันแล้วก็มีเรื่องอื่นๆครับวันนี้นะสาเหตุที่อองตวนกรีซมันน์ตัดผมหลังจากย้ายจากบาร์ซ่าไปอยู่กลับไปที่แอตเลติโกมาดริดวันนี้มีเหตุผลมาฝากด้วยและเดี๋ยวในช่วงท้ายนะครับใครที่คิดถึงลิโอเนลเมสซี่มีบทสัมภาษณ์พิเศษมาฝากเมื่อวานเมสซี่ไปให้สัมภาษณ์กับ อี เอส พี เอ็น ของอาร์เจนตินานะพูดถึงหลายๆเรื่องครับ มีทั้งเรื่องของการปรับบทบาทตัวเองเมสซี่ก็ยอมรับว่าปัจจุบันนี้เขา ไม่ได้มุ่งเน้นที่เรื่องของการยิงประตูแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาฟังจากปากของเมสซี่ให้หายคิดถึงกันก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนใครที่ปวดหลังปวดเอวปวดเข่าแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อช่องทางออนไลน์บนหน้าจอยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นยาถ่ายหนึ่ง สอง สามขับลมในกระเพาะถ่ายน้ำเหลืองเสียลดไขมันใช้แทนยาลดน้ำหนักได้แล้วก็กู๊ดบายสิบเก้าสมุนไพรธรรมชาติเสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสมีส่วนผสมของกระชายขาวและถั่งเช่า แอปดูฟุตบอลทางเลือกครับสำหรับคนที่ใช้ระบบ Android นะใครที่ใช้ iOS ใช้ iPhone เนี่ยก็รออีกหน่อยนะครับดูบอลสดเช็คผลบอลผลบอลทุกคู่ทุกลีกผ่านแอปดูฟุตบอลครับก็ดูฟรีโหลดฟรีเข้าไปโหลดกันได้นะครับฝากเอาไว้ด้วยนะรวมไปถึงแว่นตัวนี้ด้วยนะครับแว่นกรองแสงจาก Ophtus นะเป็นที่ยอมรับจากบรรดาเกมเมอร์ทั่วโลกเลยนะช่วยถนอมสายตาในการตัดแสงที่ได้รับจากหน้าจอคอมพิวเตอร์จอโทรศัพท์มือถือแล้วก็จอโทรทัศน์นะครับวัสดุแข็งแรงคงทนนี่นะไม่มีแตกหักครับใช้วัสดุเดียวกับที่ผลิตเครื่องบินแล้วก็เครื่องมือทางการแพทย์ใครที่สนใจนะสามารถตัดเลนส์สายตาได้เข้าไปสั่งได้ที่แฟนเพจของ Ophtus แจ้งโค้ดลามาเซียได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยด้วยนะครับเรื่องแรกของเราครับไปดูเกมอุ่นเครื่องเมื่อคืนนี้กันก่อนนะก็เตะช่วงประมาณค่ำๆตามเวลาบ้านเรานะครับก็สัก บ่ายๆของที่สเปนก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่เพิ่มเข้ามาหลังจากเกมกับเซบีย่าเนี่ยโดนยกเลิกไปแล้วเชื่อว่าเดี๋ยวน่าจะมีอีกสักหนึ่งนัดด้วยเพราะว่าวันนี้วันพฤหัสบดีใช่ไหมครับเดี๋ยว นักเตะที่เสร็จสิ้นภารกิจในเกมทีมชาติเนี่ยก็จะเดินทางกลับสู่สโมสร กว่าจะเจอกับบาเยิร์นเนี่ยคือวันที่ สิบสี่ อาจจะมีการเพิ่มโปรแกรมการเตะกระชับมิตรแบบปิดสนามอีกสักหนึ่งนัดประมาณช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็คือแทนโปรแกรมกับเซบีย่าไปเลยนะเกมเมื่อวานนี้ครับโรนัลด์คูมันเนี่ยออกสตาร์ทในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นแทสเตเกนนะแบ็คขวามินเกซ่าแบ็คซ้ายอเลฮันโดบาลเดคู่มิดฟิลด์เป็นโกมาสนะจากทีมสำรองแล้วก็แซมอุมติตี้ มิดฟิลด์สามคนครับมีริกกี้ปุช นะเปรดี้แล้วก็เซจี้โรเบโตสวมปลอกแขนกัปตันทีมส่วนแนวรุกครับน่าสนใจปีกขวาใช้อเล็กซ์โกยาโดครับปีกซ้ายเป็นฟิลิเป้คูตินโยแล้วก็กองหน้า ลุคเดยอง นะครับอันนี้คือ line up นะแล้วก็มีการสับเปลี่ยนเอาผู้เล่นสำรองลงสนามไปด้วยนะพวกดาวรุ่งก็ได้ลงเล่นหลายคนครับนิโก้นะ เอ่อมัตเตอุสปีเกเปโปโลลูคัสเดเวกาพวกเนี้ยครับกาบี้นะในขณะที่อันซูฟาติเนี่ยยังไม่ได้ลงสนามนะคือเอ่อเนื่องจากสื่อเนี่ยบอกว่า คูมันไม่อยากจะรีบร้อนครับส่งฟาติลงเล่นเร็วจนเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีความเสี่ยงนะต่ออาการบาดเจ็บ ซ้ำสองได้ก็คืออยากจะให้แบบพักให้เต็มที่ไปก่อนจนกว่าจะสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆก็น่าจะกลับมาในเกมกับกรานาดานะครับก็รอให้ผ่านเกมกับบาเยิร์นมิวนิกไปก่อน เมื่อวานคนที่ฟอร์มโดดเด่นที่สุดครับที่สื่อคือเขาไม่มีถ่ายทอดสดนะแต่ว่าเขาให้สื่อไปแค่บางคนเท่านั้นคือเชิญสื่อไปน้อยมากๆครับเพื่อให้เข้าไปดูเกมในสนามได้แล้วก็สามารถเก็บภาพนะเก็บคลิปวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยเอามานำเสนอเผยแพร่นะเขาบอกว่าคูตินโญ่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนะครับคูตี้เนี่ยลงเล่นไป หกสิบ นาทีนะเล่น หนึ่ง ชั่วโมงแล้วทำผลงานได้ดีที่สุดในสนามเลยก็ว่าได้นะครับอันนี้คือการรายงานจากสื่อนะที่เขาไปตามเกาะติด บาร์ซ่าเนี่ยขึ้นนำก่อนนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจังหวะนี้เขาให้เป็นลูกโอนโกนะของ ผู้เล่นทางฝั่ง เอ อี ปราด นะครับคู่แข่งของบาร์ซ่าก็เป็นจังหวะที่เจ้าหนู เบลเด้เนี่ยหลุดขึ้นมาครับแล้วก็เปิดเข้ามาหน้าประตูกลายเป็นว่า ผู้เล่นของ เอ อี ปราดเนี่ยสกัดเข้าประตูตัวเองนะคือลุคเดยองเนี่ยเกือบจะถึงบอลแล้วครับอีกนิดเดียวนะโอ้โหคือเมื่อวานนี่เดินกับเพื่อนนี่คือตัวสูงโดดมาเลยก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนนะครับ เนี่ยเกือบจะถึงบอลแล้วแต่คือมันผ่านหน้าไปก่อนแล้วก็กลายเป็นผู้เล่นของ เอ อี ปราดนะที่สกัดเข้าประตูไป นะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็โดนตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับในช่วงท้ายครึ่งแรกจากลูกเปิดมุมมาแล้วก็โดนหม่งเข้าไป แต่ว่าในช่วงท้ายครับช่วงครึ่งหลังนะบาร์ซ่ามาได้ประตูชัยลูกนี้เป็นการเข้าทำอย่างสุดสวยเลย จุดเริ่มต้นมาจากโกยาโดครับ จ่ายบอลไป นะให้คูตี้ก่อนครับแล้วคูตี้ จ่ายสั้นมาให้เปดี้นะ เปดี้เกี่ยวออกขวาคืนมาให้คูตี้ตรงกลางครับแล้วก็ซัดยิงลูกบดเลียดพื้น นะเสียบเสาเข้าประตูไป นี่นะเป็นการประสานงานที่สวยงามนะครับนี่ก็เปดี้กับปุชนะก็วิ่งเข้าไปแท็กมือกันแล้วก็เข้าไป ดีใจกับคูตี้ดูลุคเดยองนะครับอยู่กับน้องๆนี่คือแบบตัวสูงโดดมากๆนะก็ประตูชัยจากฟิลิเป้คูตินโญ่ครับเมื่อวานนี้ นะถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ที่สวย นะแม้ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับแล้วก็จุดหนึ่งที่คนโฟกัสคือถุงเท้าครับในที่สุดก็เปลี่ยนแล้วตอนแรกเนี่ยเป็นสีลายสลับ นะเลือดหมูน้ำเงินเลือดหมูน้ำเงินเลือดหมูน้ำเงินนะเกมอุ่นเครื่องเมื่อวานไม่รู้ว่าจะใช้แบบนี้ต่อไปเลยหรือเปล่าแต่คือเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบสีเนี่ยครับเเหมือนกันหมดเลย นะทั้งหมด นี่คือภาพเมื่อวานก็เข้าไปดูไฮไลท์กันที่ YouTube ของบาร์ซ่าได้นะผมเอามาเปิดให้ดูไม่ได้ใน YouTube เนี่ยมันมันจะโดนแบนติดลิขสิทธิ์นะครับทางลาลิก้าเขายังไม่ได้อนุญาตให้ผมเอามาใช้ใน YouTube นะเขาให้ใช้แต่ใน Facebook อย่างเดียว นะครับอ่ะก็ สืบเนื่องจากเรื่องของคูตินโญ่เนี่ยก็เมื่อวานนี้ ในบทสัมภาษณ์ของโรนัลด์คูมันครับที่ไป เอ่อเปิดใจกับทาง ดี อาร์ ดี โอ Sport เขาก็พูดถึงคูตี้เอาไว้คูมันบอกว่าผมยังมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคูตินโญ่เนี่ย ยังอยู่ในระดับที่จะสามารถพาบาร์เซโลนาประสบความสำเร็จได้ผมชื่นชอบเขาอย่างมากเลยแต่อาการบาดเจ็บครั้งล่าสุดของเขาเนี่ยมันค่อนข้างหนักหนาสาหัสแล้วคูตี้จะต้องพักฟื้นทั้งร่างกายและจิตใจแต่ผมก็เชื่อมั่นว่าคูตี้จะสามารถกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งแน่นอน นะคูตี้เนี่ยเป็นนักเตะที่คูมัน request ตั้งแต่ ฤดูกาลที่แล้วจริงๆบาร์ซ่ามีแผนจะปล่อยออกจากทีมเนี่ยตั้งแต่ซัมเมอร์ปีก่อนหลายคนน่าจะจำกันได้ตอนนั้นเนี่ยมีอาร์เซนอลนะครับมี เอ่อเชลซีนะที่อยากจะได้ไปร่วมทีมแต่ว่าบาร์ซ่าเนี่ยก็ทำการปฏิเสธเนื่องจากคูมันเป็นคน request ให้เก็บเอาไว้นะลงเล่นเป็นตัวจริงตั้งแต่นัดแรกครับปรากฏว่าเล่นไปพักหนึ่งบาดเจ็บหนักก็เป็นความซวยของตัวนักเตะด้วยพอกลับมาครั้งนี้หลายคนยังให้กำลังใจอยู่แล้วกลับมาในเวอร์ชั่นที่ รูปร่างนะร่างกายเนี่ยดีกว่าเดิมด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยคือ ตัวค่อนข้างล่ำกล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะมากกว่าเดิมนะก็เดี๋ยวรอดูว่า ฤดูกาลนี้พอกลับมาแล้วเนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหน ส่วนอีกเรื่องนึงที่อยากจะ เอ่อทำความเข้าใจกับแฟนๆนะครับคือมันมีประเด็นที่คนยังสับสนอยู่ว่าบาร์ซ่าเนี่ยต้องจ่ายเงินให้กับลิเวอร์พูลอีกยี่สิบล้านยูโรถ้าเกิดว่าคูตี้เนี่ยลงสนามครบหนึ่งร้อยนัดให้กับบาร์ซ่าเป็นเอ่อเงิน add-on หรือว่าเงินโบนัสซึ่งเรื่องนี้ครับได้รับการยืนยันนะจากสื่อโกของสเปน นะครับเขาบอกเขา confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าไม่มีเงื่อนไขนั้นอยู่ในสัญญาของคูตี้นั่นหมายความว่าตอนนี้คูตี้ลงเล่นให้กับบาร์ซ่าไปเก้าสิบนัดแล้วครับถ้าเกิดลงครบหนึ่งร้อยนัดบาร์ซ่าก็ไม่ต้องจ่ายเงินตรงส่วนนี้ให้กับลิเวอร์พูลอดีตต้นสังกัดเพราะไม่อยู่ในสัญญา นะ อาจจะมีสื่อบางเจ้าที่รายงานไปอีกมุมหนึ่งครับบอกว่าเฮ้ยบาร์ซ่าจะไม่ส่งคูตี้ลงเล่นหรอกเพราะไม่อยากจ่ายเงินก้อนนี้ให้กับลิเวอร์พูลจริงๆมันไม่มี นะเขา confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสื่อเจ้านี้แล้วก็ค่อนข้างเชื่อถือได้ด้วยนะสำหรับโกนะครับมีผู้ติดตามใน Twitter เนี่ยเกือบเกือบ ห้าแสน คน เขาบอกว่าไม่ต้องจ่ายนะลงเล่นครบร้อยนัดก็ตามปกติ เพราะว่า add-on เนี่ยมันเป็นส่วนอื่น บาร์ซ่าจ่ายให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยไปเกือบหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ค่าตัวที่จะต้องผ่อนจ่ายกับธนาคารนะ ตอนนี้เราไม่ได้ติดหนี้ลิเวอร์พูลแล้วนะ เราเราเอ่อลิเวอร์พูลเนี่ยขายสิทธิ์ต่อไปยังธนาคาร ตอนนี้เราก็ต้องจ่ายให้กับธนาคารเหลืออีกแค่ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณประมาณเหลือก้อนสุดท้ายแล้วมั้งประมาณ สามสิบ ล้านนะ แต่ว่ามันก็อยู่ในกระบวนการนะเรื่องของการผ่อนจ่ายนั้นก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่า add-on หรือเงินโบนัสตรงส่วนเนี้ยที่บอกว่าลงครบร้อยนัดจะต้องจ่าย ยี่สิบ ล้าน ไม่เป็นความจริง อันนี้คือ confirm เลย ให้เข้าใจตรงกัน ถ้าเกิดว่าไปเห็นแบบแฟนลิเวอร์พูลแบบแย้งมายังไง เอาข้อมูลตรงส่วนนี้นะไป confirm กับพวกเขาได้นะครับ อ่ะ นี่คือเรื่องของฟิลิเป้คูตินโย ทีนี้มาดูอองตวนกรีซมันน์กันหน่อยครับ เมื่อวานนี้ก็เปิดตัวกับแอตเลติโกมาดริดนะ ย้ายกลับไปใส่เบอร์แปดแทนที่ของซาอูยีเกส ก็คือเขาไม่ได้เป็นคนที่ซีเรียสเรื่องเบอร์เสื้อครับ สังเกตดูนะว่าเบอร์แปดก็ใส่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่จุดที่แฟนๆโฟกัสมากสุดคือเรื่องของทรงผมนะ คือผมเข้าใจเลยแฟนบาร์ซ่า เพราะก่อนหน้านี้ แฟนๆเนี่ยโอ้โหออกมาเรียกร้องบอกคุณเออกรีซมันน์ทำไมไม่ตัดผมหน่อยอยากเห็นนะถ้าเผื่อตัดผมแล้วแบบจะคืนฟอร์มได้ตอนอยู่บาร์ซ่านี่แฟนๆออกมาเรียกร้องแต่ก็ไม่ตัด แล้วก็เคยออกมาบอกว่าสาเหตุที่ไม่ตัดเนี่ยเป็นเพราะว่าลูกสาวอยากจะให้ไว้ผมยาวนะเพื่อที่จะได้ทำทรงผมเดียวกับลูกสาวได้นะครับตอนนั้นเนี่ยก็โอเคมีเหตุผลแต่พอไปอยู่กับแอตมาดริดนะ วันเปิดตัวเนี่ยตัดผมสั้นเลยนี่นะครับก็กลับมาเหมือนกับเอ่อสมัยแรกตอนที่อยู่กับแอตมาดริดตอนนั้นก็ผมสั้นนะครับนี่คือรูปภาพถ่ายโปรโมท นะทีนี้แฟนๆก็ สงสัยครับว่าทำไมกรีซมันน์ถึงถึงตัดสินใจตัดผมสั้นมันมีความเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าไปตามดูใน Twitter ของภรรยากรีซมันน์นะครับเธอลงเอาไว้ใน ไอ จี Story นะเป็นภาพเส้นผมภรรยาน่าจะเป็นคนตัดให้ครับ นะตัดไอ้ตรงเปียเนี้ยออกเนี่ยครับแล้วก็เธอก็ ใส่แคปชั่นด้านล่างครับว่า bye bye นี่เป็นรูปหัวใจ นะแฟนๆก็ตีความกันครับบอกว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะต้องการส่งสัญญาณนะว่าอำลาบาร์ซ่าแล้วเพื่อที่จะกลับสู่แอตมาดริดส่วน อีกหนึ่งเหตุผลเนี่ยหลักๆคือในกระแสโลกออนไลน์แฟนๆของแอตมาดริดเนี่ยมีการบอกกับกรีซมันน์นะครับว่าคือถ้าจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันคือต้องทำความเข้าใจแบบนี้ว่ามีแฟนบอลแอตมาดริดบางส่วนที่ ไม่โอเคกับกรีซมันน์มากๆตอนที่กรีซมันน์ย้ายออกจากเอ่อไปอยู่กับบาร์ซ่าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย เขาเคยทำคลิปวิดีโอ นะครับที่เป็นประเด็นกันอยู่ว่าเขาจะไม่ย้ายทีมเขาจะอยู่กับแอตมาดริดแต่สุดท้ายพอปีหนึ่งผ่านไปเขาย้ายออกแล้วตอนย้ายออกย้ายออกไม่ดีด้วยนะครับมันก็เลยทำให้แฟนแอตมาดริดเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่ นะมีกระแสเรียกร้องในโลกโซเชียลบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยากแสดงความจริงใจจริงๆเพื่อที่จะได้ย้ายกลับมาเนี่ย ก็ตัดผมแล้วนับเป็นการเริ่มใหม่เหมือนกับเวลาคนแบบอกหักแล้วอยากจะเริ่มต้นความรักใหม่ นะหลายๆคนใช้วิธีการตัดผมนะครับผู้หญิงบางคนผมยาวแต่พออกหัก นะเลิกกับแฟนแล้วจะไม่มีแฟนใหม่เนี่ยตัดผมสั้นอารมณ์ประมาณนั้นเลยความรู้สึกคล้ายๆกันก็คือกลับมาเริ่มต้นเนี่ย ให้ใช้วิธีการตัดผมนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่แฟนของเธอเนี่ยภรรยาของกรีซมันน์ก็เอ่อเหมือนกับเกริ่นๆเอาไว้นะใช้คำว่าแบบ bye bye ลาก่อนไอ้เจ้าผมยาวๆอันเนี้ยแล้วก็กลับมานะเริ่มต้นใหม่ ซึ่งมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดครับจริงๆมีบทสัมภาษณ์ด้วยกรีซมันน์พูดเอาไว้นะครับอาจจะกระทบจิตใจของแฟนบาร์ซ่าเขาบอกว่าการย้ายกลับแอตมาดริดเนี่ยมันเป็น สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผมในรอบสองปีที่ผ่านมาเลยแฟนบาร์ซ่าเห็นแล้วอาจจะรู้สึกแบบอ้าวแล้วทำไมวะช่วงสองปีที่อยู่กับพวกกูมันไม่ดีหรอนะก็มีดามงดราม่าเกิดขึ้นในโลกโซเชียลแต่เขาจะรู้สึกแบบนั้นก็ไม่ผิดนะครับเราไปว่าเขาไม่ได้เพราะว่าตลอดเวลาที่กรีซมันน์อยู่กับบาร์ซ่าเนี่ยเขาแทบจะ ไม่ได้รับการ support จากแฟนบอลเลย นะสื่อที่เป็นกระบอกเสียงของบาร์ซ่าเองเนี่ยก็เขียนข่าวโจมตีเขาตลอดดังนั้นเขาจะรู้สึกว่าการได้ย้ายกับแอตมาดริดเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ดีที่เขาได้รับอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันก็ว่าเขาไม่ได้มันก็ไม่ผิดอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่เขาสามารถรู้สึกได้ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปเอ่อสาส่งไม่ต้องไปแบบโอ้โหกลด่าผมว่ามันไม่มีความจำเป็นอะไรนะครับก็ขออวยพรให้ให้เอ่อไปที่นู่นกลับไปแล้วประสบความสำเร็จไปแล้วมีความสุขแต่ว่าแชมป์ลีกขอละกันนะครับ <laughs> นะอ่ะนี่คือเรื่องราวของอองตวนกรีซมันน์นะครับก็กลับมา ทรงผมสั้นอย่างที่แฟนๆบาร์ซ่าอยากเห็น นะครับ อ่ะโอเคทีนี้มาดูเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเกมบาเยิร์นมิวนิกกันหน่อยนะครับเอ่อเมื่อวานนี้บาร์เซโลนาแถลงการยืนยันว่าเซจินโยเดสครับมีอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้านะจากการรับใช้ทีมชาติสหรัฐอเมริกาก็อย่างที่รายงานไปทีนี้ครับ คือ ตอนแรกเนี่ยเหมือนกับจะพักแป๊บเดียวใช่ไหมครับแต่ว่าสื่อ บอกว่าอาจจะ พลาดเกมเจอกับบาเยิร์นมิวนิกครับ โอ้โหถ้าเดสลงไม่ได้เนี่ย ตำแหน่งแบ็คขวาน่าจะเป็นมินเกซ่าที่ได้สตาร์ทเป็นตัวจริง นะครับ แล้วก็ต้องดวลกับทางอัลฟองโซเดวีสโอ้โห เรามีภาพจำตอนเนลสันเซเมโดเมื่อสองปีที่แล้วอยู่ ตอนนั้นนี่คือเป็นบ่อน้ำมันเลยนะ อัลฟองโซเลี้ยงหลุดเลี้ยงหลุด คือถ้าเป็นเดสเนี่ยยังยังเคยดวลกันมาก่อน ในทีมชาติเนี่ยเกมที่เขาเจ็บ นะกับแคนาดาเนี่ยเขาก็ดวลกับอัลฟองโซนะครับ อัลฟองโซเขาอยู่แคนาดานะเดสอยู่อเมริกา แล้วก็เจ็บทั้งคู่นะ ตอนเนี้ย ของอัลฟองโซยังไม่มีการ confirm ครับว่าจะหายทันในเกมกับบาร์ซ่าหรือเปล่า ของเดสก็เป็นเพียงแค่การคาดการณ์ คือเราเคยเห็นนักเตะที่เขาเจ็บข้อเท้าอ่ะ ข้อเท้าพลิก ข้อเท้าแพลง แป๊บเดียวกลับมาได้ สี่ห้า วัน บางคนหนักหน่อย สิบ วัน ของเดสเนี่ยเขากำหนดขอบเขตเอาไว้นะ ประมาณเอ่อแปดถึงสิบสี่ วันครับ แปดถึงสิบสี่ วัน ถ้าเกิดว่านับจากวันวันมุกนับจากวันแรกที่เขาเจ็บเนี่ยคือวันที่เจ็ดใช่ไหมครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ มันหนึ่งสัปดาห์ นะ ก็ สื่อบอกว่าต้องรอเช็คความฟิตอีกทีหนึ่งครับ ว่าจะสามารถหายทันหรือเปล่า เอ่อ มีกรณีของอาราโคตอนนั้นที่เคยเจ็บข้อเท้าอ่ะ สามวันกลับมาได้แล้วอ่ะ นะครับ ก็ ขอให้หายไวๆครับ คืออย่างน้อยมีเดสนะ ความลงความเร็วเนี่ยยังพอตามอัลฟองโซได้ มิงเกซ่าก็ไม่ได้ช้า แต่รู้สึกว่า เดสเนี่ยจะจะมี วิธีในการรับมือกับกับแบ็คที่ใช้ speed ได้ดีกว่ามิงเกซ่า นะครับ ในขณะเดียวกันครับ ไม่ใช่แค่เดสเพียงคนเดียว จอร์ดี้อัลบาครับ เกมเมื่อคืนนี้สเปนเอาชนะโคโซโว สองประตูต่อศูนย์ ก็ก่อนเกมเนี่ยมีการรายงานจากสื่อครับ บอกว่าอัลบา นะมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อครับ กล้ามเนื้อขาก็เลยทำให้หลุยส์เอลิเก้ไม่ได้ส่งอัลบาลงสนาม สื่อบอกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องรอเช็คความฟิตนะครับ ว่าจะสามารถลงเล่นได้ในเกมกับบาเยิร์นหรือเปล่า ถ้าเกิดอัลบาลงไม่ได้ครับ ตำแหน่งแบ็กซ้ายก็จะต้องเป็นอเลฮันโด บาลเด้ครับ แบ็กซ้ายดาวรุ่งจากลามาเซีย ลงเล่นเกมใหญ่ อย่างเกมเจอกับบาเยิร์นเลยนะ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า คือโอเคแหละว่าเป็นแบ็กซ้ายดาวรุ่งฟอร์มดี แต่พอเจอเกมใหญ่ๆแบบเนี้ย จะจะเอาตัวรอดได้ไหม อันนี้ต้องติดตามดูนะครับ เกมกับบาเยิร์นครับ ได้รับการ confirm แล้วนะ จากทางทีวีสามครับ สถานีโทรทัศน์ยักษ์ใหญ่ของกาตาลันนะ บอกว่าจะมีแฟนบอลเข้าชมเกมในคัมป์นู สี่หมื่น คนครับ อ่า ก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนเนี้ย เขากำลังขยายขอบเขตขึ้นเรื่อยๆครับ ตอนแรก เริ่มต้นด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมาเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ จะเพิ่มขึ้นไป หกสิบ แล้วก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกไม่นานแฟนบอลจะกลับเข้าชมเกมได้เต็มสนามอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ ถามว่ามันส่งผลอะไร หนึ่ง เรื่องของแรงเชียร์ อย่างที่เราทราบกันบาร์ซ่าเนี่ยเป็นทีมที่ต้องเล่นท่ามกลางเสียงเชียร์จากแฟนบอล นักเตะถึงจะแบบมี ตื่น นักเตะถึงจะแบบ เอ่อ มีแรงกระหาย มีแรงกระตุ้นนะครับ และ สี่หมื่น คนจะเป็นแฟนบาร์ซ่าล้วนๆเลยครับ จะไม่มีแฟนของบาเยิร์นที่เดินทางมาจากต่างประเทศ เพราะว่า เอ่อ สาธารณสุขเนี่ยเขายังไม่อนุญาตครับ ให้แฟนบอลที่มาจากประเทศอื่นเข้าดูเกมการแข่งขัน ในสนาม นะ ก็จะมีแฟนบาร์ซ่าล้วนๆเลย สี่หมื่น คนนะ ซึ่งเราก็ต้องใช้ประโยชน์จากจุดนี้ให้ได้ ถามว่ามันส่งผลกับบาเยิร์นไหม เอาจริงๆก็คงไม่ เพราะว่านักเตะบาเยิร์นระดับเนี้ยเขาผ่านการลงเล่นในเวทีใหญ่ๆมานานมาเยอะแล้วครับ นะ คือเขาไม่ได้มาโดนความกดดันแฟนบอล สี่หมื่น คนเล่นงานหรอก แต่ว่าเราให้มองว่าเป็นผลดีกับฝั่งบาร์ซ่าละกันนะ ก็ขอให้สู้อย่างเต็มที่ท่ามกลางเสียงเชียร์จากแฟนบอลนะครับ สิบสี่ กันยายนนะ วันอังคารนะครับ คืนวันอังคาร สิบสี่ กันยายน ห้ามพลาด บาร์ซ่าบาเยิร์น นะ อ่ะ ทีนี้มาอัปเดตเรื่องของสปอนเซอร์คาดอกเมื่อวานนี้พูดเกริ่นๆเอาไว้แล้วใช่ไหมครับว่าเอ่อบาร์ซ่าเนี่ยจะไม่ทำการต่อสัญญากับราคูเต็นครับ วันนี้ก็ confirm ข้อมูลนะ ยืนยันว่าหลังจากหมดสัญญากับราคูเต็นครับ บาร์ซ่าจะเปลี่ยนผู้สนับสนุนคาดอกเสื้อใหม่ ตอนนี้นะ ผมได้รับแหล่งข่าวมาบอกว่าเจ้าที่จะเข้ามา ตอนนี้ครับ มีประมาณ สามถึงสี่ บริษัทนะ ที่ผมได้ยินมาเนี่ย หนึ่งคือ Amazon ก็คือไอ้บริษัท อีคอมเมิร์ซ ยักษ์ใหญ่ เขาบอกว่าจะให้บาร์ซ่าปีหนึ่งเนี่ยประมาณไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านยูโรนะ ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่สูงมากๆ แล้วก็มีบริษัทพลังงาน ผมยังไม่ชัวร์ว่าเป็นแบรนด์ไหน แต่เป็นแบรนด์ใหญ่ระดับโลกนะครับ บริษัทพลังงานจากสหรัฐอเมริกานะ อันนั้นน่ะให้เยอะมาก แต่ว่าไม่รู้ว่าบาร์ซ่าจะตอบรับหรือเปล่า จะตกลงกันได้ไหม นอกเหนือจากราคูเต็นครับ เบโก้ นะ ที่อยู่ที่แขนเสื้อ ก็จะต้องปรับปรุงเรื่องของสัญญาด้วย บาร์ซ่าขอเพิ่มข้อเสนอ นะครับ แล้วก็มีชูปลาป่ะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาอ่านว่าอะไร เป็นแบรนด์รถยนต์น่ะ นะ ที่เป็นผู้สนับสนุนของสโมสร บาร์ซ่าก็ขอเงินสนับสนุนเพิ่มเติม นะ ปรับปรุงสัญญาใหม่ เพราะเขาบอกว่าไอตอนที่ทำเอาไว้ในยุคของบาโตเมลเนี่ย แม่งแบบ เออสัญญาแม่งห่วยแตกมาก นะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าความเปลี่ยนแปลงเรื่องของสปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยจะทำได้รวดเร็วขนาดไหนนะครับส่วนคนที่บอกว่าอ้าวไหนลาปาต้าบอกว่าจะเอายูนิเซฟเนี่ยกลับมา ขึ้นที่หน้าอก ถ้าเกิดเอายูนิเซฟกลับมาเนี่ยเราจะไม่ได้รับเงินสนับสนุนจากสปอนเซอร์นะครับซึ่งมันอาจจะส่งผลเสียในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้อาจจะยังทำไม่ได้โดยเร็วแต่อนาคตอ่ะถ้าเกิดว่าการเงินมันกลับมาปกติแล้วจะเอายูนิเซฟกลับมา ใส่ที่หน้าอกอันนั้นทำได้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่ายูนิเซฟให้บาร์ซ่านะครับเราเอาเขามาเป็นผู้สนับสนุนคาดอกแถมเรายังให้เงินกับเขาด้วยนะมันก็ต้องเป็นช่วงที่เราแบบล่ำซำจริงๆดังนั้นก็เดี๋ยวรออีกหน่อยละกันนะครับ อ่ะมาปิดท้ายครับที่ ลิโอเนลเมสซี่กันหน่อยครับเผื่อใครคิดถึงวันนี้มีบทสัมภาษณ์นะจริงๆพูดเอาไว้หลายเรื่องแต่ผมขอขอนำเสนอเรื่องที่เมสซี่ปรับบทบาทของตัวเองแล้วกันเมื่อวานไปให้สัมภาษณ์กับ อี เอส พี เอ็น อาร์เจนตินานะครับเป็นการให้สัมภาษณ์เอ่อเป็นคลิปเสียงอ่านะเป็นโทรศัพท์นะครับไม่ได้มีเห็นนงเห็นหน้าอะไร นี่นะก็เอ่อเรื่องของการเติบโตขึ้นในฐานะนักฟุตบอลอันนี้เป็นหัวข้อที่ที่ผมผมว่าเมสซี่เขาตอบดีมากเมสซี่บอกว่าแม้ว่าจะไม่บรรลุเป้าหมายไม่ได้เป็นแชมป์ในเวทีระดับนานาชาติกับทีมชาติบ่อยนัก นะแต่ผมก็มีช่วงเวลาที่ดีมากมายไม่ว่าจะเป็นในศึกโคปาอเมริกา สองพันสิบห้า ฟุตบอลโลก สองพันสิบหก นะเอ่อฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ก็ดีเหมือนกันอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ เอ่อฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ โคปาอเมริกา สองพันสิบห้า แล้วก็มีฟุตบอลถ้วยในปี สองพันสิบหก นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นช่วงเวลาที่ดีมากแม้ว่าผมจะไม่ได้แชมป์วันนี้ผมเติบโตขึ้นมากในฐานะผู้เล่นผมพยายามซึมซับสิ่งต่างๆรอบตัวผมโดยเฉพาะเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆนะทำความเข้าใจกับเพื่อนร่วมทีมให้มากยิ่งขึ้น วันนี้บทบาทหน้าที่ของผมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป ผมพยายามถอยตัวเองกลับมานะให้อยู่ กลางสนามมากยิ่งขึ้น ผมเนี่ยไม่ได้เข้าสู่ quarter ที่สามของสนามคือโซนโซนพื้นที่สุดท้ายอะครับ นะเขาจะใช้คำว่าเออ เขาเรียกว่าอะไรอะ พื้นที่สุดท้ายคือสนามสมมุติเราแบ่งเป็นสามโซนใช่ไหมครับก็จะมีโซนกองหลังโซนกองกลางแล้วก็โซนกองหน้าเมสซี่บอกว่าผมเนี่ยไม่ได้เข้าไปในโซนพื้นที่สุดท้ายมากเท่ากับแต่ก่อนแหละแต่ผมกำลังมองหาเรื่องของการ ช่วยเหลือทีมการ assist ให้กับเพื่อนมากยิ่งขึ้นผมพยายาม organize จัดการบริหารเวลาในเกมคอยคุมจังหวะต่างๆผมอาจจะไม่ได้ยิงประตูเยอะแยะเป็นก่อเป็นกำเท่ากับเมื่อก่อนแล้วแต่ผมก็พยายามที่จะทำมันให้ได้ต่อไป นะนี่คือสิ่งที่ได้ฟังจากปากของเมสซี่นะครับซึ่งมันก็สอดคล้องกับกับ ภาพที่เราเห็นในสนามว่าเมสซี่เนี่ยโอ้โหไม่ได้แบบมุ่งเน้นแต่เรื่องของการจบสกอร์เรื่องของการยิงประตูอย่างเดียว นอกเหนือจากนั้นยังมีเรื่องครอบครัวนะครับอันนี้อยากอยากนำเสนอนะเมสซี่บอกว่าหลังจากที่ได้แชมป์ โคปาอเมริกาเนี่ยลูกๆของผมโอ้โหร้องเพลงชาติของอาร์เจนตินาตลอดทั้งวันเลยพวกเขาเนี่ยจำนัดชิงชนะเลิศกับบราซิลได้แล้วมันก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นสำหรับผมผมได้เห็นเลยว่าพวกเขาเนี่ยสนุกไปกับผมมากขนาดไหนพวกเขาบอกผมว่า นะพ่อพ่อเป็นแชมป์พ่อพ่อเป็นแชมป์แล้วโอ้โหสุดยอดเลยพ่อพ่อเป็นแชมป์แล้วนี่แหละมันคือความรู้สึกที่ไม่สามารถบรรยายได้ นะมันเป็นความทรงจำที่สุดยอดมากจริงๆนะครับแล้วเมสซี่ก็บอกด้วยว่าในระดับสโมสรเนี่ยตัวเขาเองประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างมากับบาร์เซโลนาแล้วเท่านั้นเนี่ยมันก็เป็นมันก็เพียงพอแล้วกับความทรงจำในการค้าแข้งนะครับหลังจากนี้เขาก็จะไปมุ่งเน้นกับทีมชาติให้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวยังเหลือโปรแกรมฟุตบอลโลกอีกสักหนึ่งสมัยนะสำหรับเมสซี่นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ก็อาจจะเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายแหละ นะครับ อ่ะ ปิดท้ายด้วยภาพนี้แล้วกันนะเป็นกำแพง แห่งหนึ่งนะครับที่มีคนมาพ่นสีเอาไว้นะ ก็ข้อความในกำแพง นะครับแปลเป็นไทยได้ว่าได้โปรดกอดฉันจนกว่าที่เมสซี่จะย้ายกลับมา <laughs> นี่อาจจะเป็นบรรยายความรู้สึกแทนแฟนๆบาร์ซ่าหลายคนนะอ่ะวันใดวันหนึ่งนะเชื่อว่าเดี๋ยวต้องกลับมาแน่นอนไม่ว่าจะเป็น ด้วยบทบาทไหนก็แล้วแต่นะครับนี่คือข่าวที่เอามาฝากในวันนี้ฝากกดไลค์ฝากกด ซับสไครบ์ กันเหมือนเดิมครับแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ